คืออะไร
ชอบไหม
<laughs> แสดงว่าชอบให้พ่อ
ไม่กิน
สวัสดีค่ะ วันนี้มันจะ พาไปรีวิวห้องพักในเขตบางแสน อ่ะไปตามเข้ามาเลยเริ่มรีวิวจากตู้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คืออะไร
ตู้เซฟ
และนี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือจะเปิดตู้เย็น มีน้ำเย็นดูห้องน้ำกัน มาที่ อยู่ตรงนี้ มีอันนี้ด้วยมีฝักบัว มีฝักบัวอยู่ตรงไหน มีที่ปรับน้ำอุ่น
เหรอ
แล้วคุณจะบอกนะจะพาไปดูห้องนอน อยู่ตรงนี้ มีกระเป๋าเดินทางอยู่ตรงนี้มีกระดิ่งน้ำอุ่นมีหัวงาม ก็มีผ้าอยู่ตรงนี้ อยากก็ อยากให้
ไม่ได้เดี๋ยวเขา เดี๋ยวลงแล้วเขาเห็นอ้าว ไม่ใช่เขาเห็นไม่ได้
นี่ไงแม่ออกมาดิ อยู่ตรงไหน
เหรอ
มีเก้าอี้นะ
<laughs> มืดมาก
นี่คือชาเหรอ
ชาค่ะ
อืม
ค่ะ
จะพาไปว่ายน้ำ
ไหน
Hune Dektech ว่ายน้ำอ่ะ
นะ
นี่เด็กๆจะพาไปว่ายน้ำ
ไหนลองดูสิไหนลองว่ายไปสิ
ไปสินี่อยู่กันเร็วตามมาคะ ทุกคนตามมาเร็วคะ ทุกคนตามมาเร็วคะ
มาแล้ว
หิวข้าวจังเลย
ยังไม่ไป นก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 ของแม่แม่จงให้อีกแล้วนะ
นี่เห็นไหมสบายป่ะ
พ่อไม่ต้องมาจับแล้ว
โอเคพ่อไม่ต้องจับน้องหุ้นนะโอเคป่ะ
คุณเซนเป็นไง
โอเซนเป็นไง
อุ่น
อุ่น แล้ว ไอเนี่ยซาวน่าเป็นไง
ร้อน
อ๋ออะไรร้อน
ไปอีกไหม
ไอซาวน่า
ซาวน่าแล้ว
โอซาก้าเหรอ
โอซาน่า
โอ้ซาวน่า
โอซาน่า
โอซาน่า
โอซาน่าที่ไหน
ที่คอนโดยจ๋า
คอนโดจ๋าอ๋อโอซาน่า
คอนโดยจ๋าเดี๋ยวออยเยี่ยมนะ
ได้ได้
ออยเยี่ยม
The Orient
ออยเยี่ยม
เดี๋ยวออเรียม
อบซาวน่า
อบซาว
ไหนพูดอีกทีหนึ่งสิ
อบซาวน่า
เออถูกต้องกาชาปอง
สปองเหรียญ
อะไรนะ
สปองเหรียญ
กาชาปอง
พูดได้
ยังอยู่ เพราะว่าฉัน
สิ กับควันไฟ น้องคุณบอกมาก่อน
จะว่าสไลด์สีเหลือง
ใช่
อืม
ไม่หวานเลยอ่ะแม่ นี่คืออะไร
แคป
นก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  โอเคแม่มาเลยอะ
มาแล้ว ไปเดิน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 ไป
ถ้ามา ใส่รองเท้า
เดินมาเดินมาเดินมา
บันไดไหน
บันไดนั้น ไปสิแม่
ไปสิคะ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ก่อนเที่ยงไม่หรอ
ใช่
คุณไปอาบน้ำอุ่นดีกว่าป่ะ ป่ะ จะได้อาบน้ำอุ่นนานๆนะถ้าช้าๆเดี๋ยวมันอาบน้ำอุ่น ได้น้อยป่ะ
อืมแดดร้อนแล้วเนี่ย
แดดร้อนแล้วลูกป่ะ
ราคากี่บาท ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไป
อุ้ย
ขาวๆเห็นป่ะลูกมันเป็นดอกไม้ทะเลเหรอ บาดิโม่ยังไง นี่คืออะไรครับ
นั่งกับ
อุ้ย
ใหญ่
แต่มันไม่เหมือนดำน้ำดูนะ นี่ เมื่อกี้อันนี้เราไปดูมาแล้ว
คืออะไรคะ
เมดูซ่า
นี่คืออะไรน่ะ
อันนี้เขาเรียกสโตบิล่า แปลว่าอะไร สนใจบ้าง
แมงกะพรุนประจัน
เห็นไหม ปลากระดูนนะ ถ้าปลากระดูนนะ
ปลาการ์ตูน
อันนี้ คือปลากระดูนและสีดำๆคืออะไร
ก็ปลาการ์ตูนเหมือนกัน
ปลาการ์ตูน
การ์ตูนดำกับการ์ตูนส้มโอเคป่ะ
การ์ตูนดำขาวแล้วก็ปลาการ์ตูนมะเขือเทศ
ปลากระดูน
การ์ตูนมะเขือเทศลูก
โนนมะเขือเทศคือสีนู้นสีนู้นอะ
สีส้มอ่ะมันสีส้ม
สีส้มแบบ
ส้ม
ส้มเข้มๆเลยอะ
อันนี้คือตัวอะไร
อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย <laughs> นักดำน้ำเหรอใช่ไหม เฮ้ย
เออมีกึ่งอควาเรียมนิดนึง
เออ
ตอนแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไร มีตัวอะไรปะ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆคือตัวอะไรไม่รู้
ไม่รู้แล้วตัวนั่นน่ะสติงเลมาแล้วสติงเลมาแล้วค่ะ
สิ่งเล็ก
Hello, what do you see?
ไหนล่ะ
Oh, stingray, stingray.
ไปต่อ
อ่ะบอกแป๊ะแล้ว
มันอยู่ตรง มายิน
อ่า
สายแลน ลิซ่า เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีปลาวาฬลงมาไหม
นี่
ฉลาม ฉลามวาฬ ฉลามวาฬ พุทธนี่มาดูนี่สนุก พุทธนี่ปลาฉลามตัวจริงลูก นี่คือ หอยถูกต้อง
ขอตรงนี้ลองไปจับดูสิ
นี่
ไปจับดูสิคะ
หอยเปลือกหอย
ลองไปเลยอ่ะไหนลองดู
เปลือกหอยอัตราการเรียงตัวของมันจะเป็น
พ่อยังไปจับตรงนู้น
อ้าว
ตัวเลขฟิโบนัชซี
เป็นไง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Hune Dektech ด้วยนะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าจะพามาอีกโอเคไหมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายม้าทางนี้สิ
บ๊ายบาย